สวัสดีค่ะ ดูนะคะ มีของมาส่งเด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งเป็ดน้อย แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยค่ะ แล้วก็เสื้อผ้า เตรียมต้อนรับสงกรานต์แล้วนะคะ มีเสื้อผ้าเตรียมต้อนรับสงกรานต์เสื้อผ้าตรุษจีนเราผ่านไปเนาะแต่ว่าก็ยังทยอยมาส่งอยู่ค่ะเพราะว่า คุณตาคุณยายหมอท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะท่านสั่งเสื้อผ้าของชุดจีนแต่บังเอิญมาไม่ทัน เพราะว่าช่วงที่ตรุษจีนเนาะของจะ ทำไม่ทันค่ะเขาก็เลยส่งไม่ทันตอนนี้ก็เลยทยอยส่งมา แล้วก็เสื้อผ้าสงกรานต์คุณยายหมอบอกว่าต้องรีบสั่งเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวของเขาจะหมด คุณยายหมอรีบสั่งชุดสงกรานต์ให้กับเด็กๆเลยค่ะ น่ารักมากมายเลยเดี๋ยวแม่กิ่งจะใส่ให้กับเด็กๆให้ FC ได้เห็นได้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะมีเสื้อผ้าลายดอกด้วยแล้วก็เป็นชุด กระโปรง น่ารักมากๆเลยค่ะ ชุดจีนก็น่ารักมากมายเลย แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญนะคะท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญขาดไม่ได้ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูเด็กๆกันต่อเลยนะคะว่า พวกเขาจะมีความสุขแค่ไหนจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ ไปดูเด็กๆได้เลยค่ะ รัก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 ทั้งคู่เลยรักทั้งคู่เลยโอ้อย่าทำน้องนะลูกรักทั้งคู่เลยรักทั้งคู่เลยโอ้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  โอ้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 รักแม่มากมาย ทำไมอะลูก น้องนั่งตักแม่นิดๆหน่อยๆแล้วเราทำไมเราต้องมาเบียดอย่างนี้ฮะลูกทองจาน ดูนะคะ น้องนั่งตักแม่ไม่ได้เขาจะต้องขึ้นมาทำดูเกลือกกิ้งออดอ้อน คนสวยทองจันทร์ของเราค่ะโอ้ยใครเล่นขาแม่ลูก เสือน้อยก็เล่นขาแม่ค่ะ สองคนแกล้งอะไรกันนะลูกสองพี่น้องอ่ะฮะ ทองมั่นนะคะ ทองมั่นกับทองหยดแกล้งกัน แกล้งอะไรกัน ฮะ สองพี่น้องแกล้งอะไรกันเด็กๆเล่นกันนะคะ ดูเขาดูเขา เห็นไหมเห็นไหมทองหยด พี่บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งใช่ไหม ทองมั่นบอกอย่ามายุ่งกับพี่นะ โอ้ยเสือน้อยก็เล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุมนี้ก็สตูลเล่นกับน้อง ไปเล่นกับพี่สตูลนั่นไปแล้ว ไม่ต้องมาอ้อนแม่กันแต่ละคนมาอ้อนแม่นะคะ อ้อนมีอยู่เรื่องเดียวเนี่ยค่ะ กินขนมเลีย สงสัยช่วงนี้ต้องงดขนมเลียละ เดี๋ยวงดสักขนมเลียสักอาทิตย์หนึ่งดีไหมลูก ฮะ สตูลวิ่งไปแกล้งสตังนะคะดูคนสวยของเรา ไปแกล้งกันในห้องน้ำต่อ อ่ะเสือน้อยอะไรลูกอู้ยเสือน้อยมาเกาะแม่อยู่นี่แหละ ฮะ มาเกาะแม่แล้วก็คนสวยก็ขึ้นนั่งตักแม่เหมือนเดิม ทองจันทร์เล่นกันเบาๆสองสอเล่นกันเบาๆลูกวิ่งไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ วิ่งไล่กันขึ้นไปข้างบนแล้วสองสอ ดูนะคะให้ดู วิ่งไล่กันไปไล่กันมา สนุกคึกคักเขาล่ะ ดูความน่ารักของเด็กๆเล่นกันนะคะ ทำไมลูกยังไม่เลิกอ้อนกับแม่อีกเหรอฮะ ทองจันทร์ยังไม่เลิกอ้อนแม่นะคะ ดูทองอ้วนของเรา ยืดตัวยืดเข้าไปลูก กลุ่มเล่นก็เล่นนะคะกลุ่มนอนก็นอน แต่ตอนนี้สตูลกับสตังของเราคึก คึกทั้งคู่เลยค่ะ สตังแม่กิ่งเผลอแป๊บเดียวรู้สึกว่าเขาจะโตขึ้นมากเลยนะคะ รู้สึกว่าน้องจะโตขึ้นไวมาก โอ้ยแม่ทองมายกเบาๆหน่อยลูก อย่ายกสูงขนาดนั้นสิลูกโอ้ย แม่เสือใหญ่ของเรา ยกขาแต่งตัวนะคะเขา อะไปไหนไปไหนคนสวยไปไหนอู้วิ่งกระลุกปุ๊กปุ๊ก กระลุกปุ๊กปุ๊กของแม่เนี่ย การ์ตูนนะคะ วิ่งมาแต่งตัวมุมนี้นะคะ คนสวย ดูภาพนี้นะคะทองหยด <laughs> นอนเกยกันแล้วสายตาก็จ้องมองแม่นะคะ ที่เขาจ้องเนี่ยไม่ใช่จ้องอะไรจ้องมองแม่ แม่พอแม่ทัก ทำงี้ตั้งนานแล้วนะคะพอแม่ทักแป๊บหนึ่งอ่ะ รีบสะบัดขาออกจากน้องเลย เด็กพวกนี้นี่ พวกเขาก็จะพากันนั่งนอนจ้องมองแม่อยู่เนี่ยค่ะ คนจ้องก็จ้อง พอแม่พูดถึงมาอ้อนแม่เลยมาอ้อนแม่ที่ตักเลย อะอยากอ้อนแม่เหรอลูกเอามาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มรักแม่รักทองหยดเหมือนกันลูก หอม สาวน้อยจมูกแดงของแม่เนี่ย ขึ้นมาอ้อนแม่แล้วนะคะ รักรักมากรักไม้แต่ละคนแต่ละคน เขาจะคอยนั่งจ้องนั่งมองแม่อยู่ตลอดเวลา ว่าแม่จะทำอะไรแม่จะอะไรยังไงใช่ไหมลูก หอมหอม มันเคี้ยว หอมนิดหอมหน่อย เอ๊ะ ก็แม่มันเคี้ยวลูก ก็แม่รักหนูแม่มันเคี้ยวหนูอ่ะก็หอม ขอหอมโชว์ FC หน่อยไม่ได้เหรอฮะ เดี๋ยวสะบิดสะบิ้งเหมือนสตูลสิลูก ฮะ เนี่ยสตูลเนี่ย คนเนี้ยก็เหมือนกันเนี่ยสตูลเนี่ยเวลาแม่หอมหน่อยก็โอ้ยวิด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  คนสวยนะคะ สาวน้อยทองหยดจมูกแดง เนี่ยค่ะถ้าแม่นั่งอยู่เนี่ย เดี๋ยวคนโน้นคนนี้สลับสับเปลี่ยนกันเมื่อกี้ก็ทองสตูลสตูลเสร็จก็ทองจันทร์ทองจันทร์เสร็จก็แม่ทองมา แม่ทองมาเสร็จก็สายฟ้าสายฟ้าเสร็จก็เสือน้อยเสือน้อยเสร็จก็เนี่ยค่ะ ทองหยด ของเราคนสวย พี่ทองหยอดก่อนพี่ทองหยอดก่อน ใช่ไหม เอ๊ะไม่ต้องมองหน้าแม่ลูก รักพวกเขาก็รู้นะคะสัมผัสได้ว่าเราก็รักเขา แล้วแม่กิ่งก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบหอมลูกจุ๊บลูกค่ะ พวกเขาก็ไม่มีแว้งกัดอะไรแม่นะคะเวลาแม่หอมแม่จุ๊บ บางคนก็หอมตอบจุ๊บตอบ แล้วก็แม่กิ่งก็ชอบเล่นตรงนี้ให้เขาเขาจะชอบกันแต่ละคน เล่นหัวเล่นคาง รักกันวันละนิดค่ะนะลูกนะ รักกันวันละนิดชีวิตแจ่มใสค่ะ อยากมีชีวิตแจ่มใสก็มาดูพวกหนูนะคะลูกนะ พ่อพ่อแม่แม่ FC อยากมีความสุขไปกับแม่กิ่ง ก็มาดูพวกหนูค่ะ